นี่ครับเห็นไหมครับ จอมองเห็นครึ่งเดียวนะครับ มองเห็นครึ่งเดียวเลยอีกครึ่งนึงจะเป็นสีขาวไปเลยนะครับอีกครึ่งของนี้จะเป็น ภาพปกตินะครับของคุณรุ้ง ขอบของลำโพงขาดไปแล้วนะครับครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมซ่อมให้เลยนะครับลำโพงช่างเห็นแล้วมือคันนะครับไม่ได้คิดเงินเพิ่มอะไรนะประกอบให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เปิดเครื่องกันใช้สะพายตัวนี้นะครับมีแบตเตอรี่ด้วย สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพง เจอกันเช่นเคยก็ต้องมีงานซ่อมนะครับ คลิปนี้เราจะมาซ่อม โน้ตบุ๊ก จอ จอเป็นเส้นนะครับมองเป็นเส้นดีกว่านะครับผมบอกจอเป็นเส้นดีกว่า ติดครึ่งเดียวนะครับจอติดครึ่งเดียวของคุณรุ้งนะครับคุณรุ้งนำมาจากอำเภอเวียงสะนะครับอำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี คุณพี่นำมาหน้าร้านเลยนะครับคุณพี่รุ้ง ด้วยอาการ จอ มองเห็นภาพครึ่งเดียวนะครับเป็นเส้นมองเห็นภาพครึ่งเดียวแต่เป็นโมเดลอะไรนะครับและจอเป็นภาพครึ่งเดียวยังไงเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับคุณพี่ลุงและท่านผู้ชมไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะซ่อมกันไม่ว่าเครื่องตัวไหนยังไงของของใครส่งมายังไงเราก็ต้องดูโมเดลนะครับวิธีการดูโมเดลผมเน้นย้ำเรื่องวิธีการดูโมเดลนะครับ ตอนเราถาม ช่างหรืออะไรเขาจะได้บอกได้ถูกนะครับ ของเครื่องนี้ก็ดูตำแหน่งตรงนี้ก็ได้นะครับเป็น ASUS โมเดล เค ห้า ห้า หก ยู นะครับ เค ห้า ห้า หก ยู ถ้าเพื่อนๆไม่มีสติกเกอร์ตำแหน่งตรงนี้นะครับอาจจะลอกไปหรือมองไม่เห็นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมองได้ ด้านใต้ท้องเครื่องนะครับใต้ท้องเครื่องก็จะมีนี่เลยครับโมเดลเลยนะครับตัวหนังสือเขียนอยู่เลยเป็น ASUS โมเดล เค ห้า ห้า หก ยู นะครับ โอเค เรามาดูอาการกันนะครับผมใช้ supply ตัวนี้เลย จ่าย supply นะครับ กินกระแส ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับมีแบตเตอรี่ด้วยแต่แบตเตอรี่อาจจะเต็มโอ้ชาร์จแบตเตอรี่แล้วนะครับ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ โอเคกดเปิดเครื่องกันเลย นี่ครับเห็นไหมครับ จอมองเห็นครึ่งเดียวนะครับ มองเห็นครึ่งเดียวเลยอีกครึ่งนึงจะเป็นสีขาวไปเลยนะครับอีกครึ่งของนี้จะเป็น ภาพปกตินะครับของคุณรุ้ง เห็นไหมครับ ผมก็เลยบอกว่าจอเป็นเส้นเป็นเส้นรีวิวนะครับ มองเห็นครึ่งเดียว อาการประมาณนี้นะครับผมสันนิษฐานว่าผมสันนิษฐานไปก่อนนะครับ อาจจะเป็นที่จอหรือหรืออีกกรณีก็คืออาจจะเป็นที่สายแพเสียก็ได้นะครับ แต่จะเป็นที่อะไรนั้นเราต้องแกะมาเช็คกันนะครับ โอเคนะครับขึ้นภาพนะครับแต่ว่ามองเห็นครึ่งเดียว เดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันนะครับว่า เป็นที่อะไรนะครับแล้วมาดูกันนะครับไปตามกัน โอเคนะครับคุณรุ้งผมได้ถอดออกมาหมดเลยนะครับ ผมจะเช็ครอบเดียวเลย อ่ะผมสังเกตแล้วนะครับว่านี่ครับมดเข้าไปในจอเลยนะครับ อ่าผมจะลองเปลี่ยนจอก่อนนะครับนี่จอเดิมของลูกค้านะครับ ของคุณรุ้ง อ่าผมมีจอใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะ test จากจอก่อนนะครับเราจะไล่ไปตาม step ถ้าเปลี่ยนถ้า test จอแล้วหายก็ จบที่จอนะครับแต่ว่าถ้า test จอแล้วไม่หายก็เป็นที่แพนะครับ อันนี้ผม แพ มัน ต้องรื้อเยอะหน่อยนะครับแต่รื้อจอจะง่ายกว่าผมก็เลย ลอง test จากจอดีกว่านะครับใช้จอใหม่ test เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะ ปกติไหมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แพ อ่าบางท่านถามว่าทำไมผมต้องรื้อหมดผมจะรื้อรอบเดียวเลยนะครับเพราะว่าไหนๆก็ถอดแล้วก็ถอดทั้งหมดแล้วก็ ทำความสะอาดให้คุณลุงด้วยเลยนะครับคือ เราจะทำงานกันรอบเดียวจบครับเพราะว่าไม่ต้องทำหลายรอบมัน เหนื่อยครับ เดี๋ยวแกะแล้วแกะอีกแกะอยู่แกะไม่จบไม่สิ้นนะครับ แกะมาดูแล้วก็ทำความสะอาดให้เลยพร้อมไปเลยทีเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองประกอบ แล้วลอง test ดูนะครับว่าจะหายไหมนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบเพื่อ test ดูก่อนนะครับว่าหายไหมไปตามกัน คุณพี่รุ้งครับผมได้ใส่จอของทางร้านนะครับเป็นจอใหม่เดี๋ยวเราจะลอง test กันตอนนี้ผมถอดแบตเตอรี่ออกนะครับผม save กันเมนบอร์ดช็อตนะครับผมบอกได้เลยนะครับทุกคลิปที่ผมเปลี่ยนจอผมจะถอดแบตเตอรี่นะครับเพราะแบตเตอรี่เนี่ย ของคุณพี่ก็ยัง backup อยู่ยังมีไฟอยู่และไฟจะขึ้นไปเลี้ยงที่แผงจอนะครับเป็นไฟ B บวกนะครับช็อตช็อตกันเยอะนะครับบางท่านไม่ได้ถอดก็ช็อตนะครับโอเค เครื่องจะ on เองเลยนะครับเพราะว่าผมถอดแบตเตอรี่ออก ดูกันนะครับว่าภาพ จะมาปกติไหมนะครับ ถ้าภาพมาปกติก็คือนี่ครับภาพมาปกติเลย อ่าอย่างนี้จอเสียนะครับเราต้องเปลี่ยนจออย่างเดียว อ่าจอรุ่นนี้เป็น สิบห้าจุดหก นะครับ slim นะครับ สิบห้าจุดหก slim นะครับ จอเสียนะครับของคุณพี่รุ้ง โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจอแล้วก็ ทำความสะอาดกันนะครับ ผมจะถอดออกมาอีกรอบนะครับ อันนี้ผมใส่เพื่อ test ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ ถอดถอดจอออกมาแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ประกอบกลับนะครับ โอเคครับไปทำกันครับผม คุณพี่รุ้งนะครับ ผมไปทำความสะอาดให้แล้วนะครับ เมื่อกี้ผมก็เลยสังเกตเห็นนะครับ อ่าลำโพงของคุณพี่แตกนะครับ เห็นไหมครับ ขอบขาดเลยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ขอบของลำโพงขาดไปแล้วนะครับครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมซ่อมให้เลยนะครับลำโพงช่างเห็นแล้วมือคันนะครับ ไม่ได้คิดเงินเพิ่มอะไรนะครับ อะไรไม่ดีที่ช่วยกันได้ก็จะช่วยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเปลี่ยนแต่จอแล้วเรา จะไม่ทำอย่างอื่นให้นะครับ ส่วนจอเราก็มีประกันให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปซ่อมลำโพงแล้วก็ประกอบ แล้วเดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับ ว่า เครื่องจะใช้งานได้ปกติไหมครับ โอเค ไปทำกันครับ โอเคครับ คุณรุ้งนะครับ คุณพี่รุ้งผมประกอบให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เปิดเครื่องกันใช้สะพายตัวนี้นะครับ มีแบตเตอรี่ด้วย อันนี้ผมเปลี่ยนจอนะครับทำความสะอาดซ่อมลำโพงให้นะครับ อ่าเราคิดแต่ค่าค่าจอค่าจอนะครับ อย่างเดียวอย่างอื่นผมทำให้ฟรีนะครับ ผมไม่ได้คิดเงินเพิ่ม ลำโพงผมก็ซ่อมให้ฟรีนะครับความทำความสะอาดก็ทำให้ฟรีนะครับ เพราะเครื่องนี้เครื่องนี้ก็เคยให้ผมดูแลอยู่นะครับ มาเปลี่ยน เอส เอส ดี นะครับจำได้เปลี่ยนไปสองปีที่แล้วได้นะครับ ประมาณปีที่แล้วนะครับ ไม่สองไม่ถึงสองปีปีที่แล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเชื่อมต่อ Wi-Fi ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้นะครับ ในส่วนอื่นๆทั้งหมด เป็น touchpad คลิกซ้ายคลิกขวาไมค์เว็บแคมนะครับ แล้วก็ ดี วี ดี คีย์บอร์ดนะครับใช้งานได้ปกติไหม ยู เอส บี ทุกพอร์ตนะครับ โอเคนะครับ คุณพี่ลุง เดี๋ยวยังไง เราตรวจเช็คให้แล้วก็แจ้งคุณพี่ไปหลังไมค์อีกหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นจอเก่านะครับ ผมคืนให้ไปนะครับ ทางร้านไม่ได้เอาไว้นะครับ ของเสียไม่รับไว้นะครับ <laughs> โอเคนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่รุ้งนะครับ ที่นำโน้ตบุ๊กมาให้เราดูแล และเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ของผมอยู่ในคลิปเลยนะครับ สามารถโทรมาพูดคุยกันได้หรือแอดไลน์มาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ ยินดีเลยนะครับ และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ